พวกคุณสร้างผมขึ้นมา ใช้ประโยชน์จากพวกผมซะจนเต็มอิ่ม แล้ววันหนึ่งคุณบอกว่าผมคือศัตรูของมนุษย์ นี่ก็เป็นประเด็นหลักเลยนะครับของหนังไซไฟแนวหุ่นยนต์หรือว่า Robot Man and Machine นะครับ สุดท้ายแล้วจะอยู่ร่วมกันได้ไหมในโลกอนาคตนะครับ Man and Machine Man หรือว่ามนุษย์ของเราเนี่ยสร้างหุ่นยนต์ พอหุ่นยนต์ฉลาดกว่าตัวเอง ก็เริ่มกลัวครับ กลัวว่าหุ่นยนต์จะมาทำลายล้างตัวเองก็คือกลัวในสิ่งที่เรียกว่า unknown อันนี้คือประเด็นหลักของนิยายไซไฟแนวหุ่นยนต์เลยนะครับ และแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง The Creator นะครับ หนังแนวไซไฟที่จับเอาประเด็นของมนุษย์กับหุ่นยนต์เข้ามาอย่างน่าดูน่าชมเลย หนังอาจจะไม่ได้ลงทุนสูงมากมายนัก แต่ด้วยฝีมือการกำกับของ Gareth Edwards จาก Rogue One แล้วก็ Godzilla ในปี สองพันสิบสี่ ทำออกมาได้ดีมากมิหนำซ้ำ มาถ่ายทำในเมืองไทย โอ้โห ไปถ่ายทำกันหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ หลาย location เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย สิบหก จังหวัดในประเทศไทยที่ตะลอนไปถ่าย ภาษาที่ใช้มีทั้งภาษาคำเมือง อีสานเวียดนาม ญี่ปุ่น เฮ้ย ทำไมเป็นเช่นนั้น หนังจับเอาประเด็นในอนาคตโลกในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ โลกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือโลกตะวันตก และก็โลกตะวันออก โลกตะวันออกเนี่ยเรียกว่า New Asia ตอนแรกมนุษย์เราก็ใช้หุ่นยนต์ครับ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนดูแล เป็นทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ด้วยกันแบบ happy happy จนมากระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุนิวเคลียร์ถล่มที่ลอสแองเจลิส มนุษย์ก็โบยว่าเป็นฝีมือของหุ่นยนต์ ทำให้แม่ทัพของอเมริกาออกมาประกาศว่าเราจะแบนหุ่นยนต์ แล้วก็จะกำจัดมันให้หมด แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือในนิวเอเชียก็คือโลกตะวันออกนี่แหละ ยังมีการผลิตหุ่นยนต์ แล้วหุ่นยนต์ก็ยังอยู่กับมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นเราจะส่งยานอวกาศที่มีชื่อว่า Nomad ไปปราบ เอ ไอ แล้วก็ robot ทั่วโลก ทุนสร้างของ Nomad เนี่ยเรียกว่าโอ้โหหลายล้านล้านดอลลาร์ แล้วมันมีพลังทำลายอย่างมหาศาลจริงๆนะครับ ทางกองทัพอเมริกาครับ ส่งทหารอเมริกันเข้าไปแทรกซึมที่นิวเอเชีย โจชัวเทเลอร์ รับบทโดย จอห์นเดวิดวอชิงตันนะครับ ไปแทรกซึมยังไม่พอนั่นไปรักสาวเจ้าที่อยู่ในนิวเอเชียอีกนะครับ ชื่อมายาแถมกำลังจะมีลูกด้วยกันอีกนะครับ กองทัพอเมริกาส่งนอร์แมดไปถล่มนิวเอเชียครับ เพื่อค้นหาผู้ที่เรียกว่าเป็น The Creator ของหุ่นยนต์ทั้งหลายที่มีชื่อว่าเนอร์มาธาจนทำให้โจชัวพลัดพรากกับมายาและก็คิดว่าคงไม่ได้พบเธอ เพราะเธอตายไปซะแล้วนะครับ โจชัวกลับมาที่อเมริกางานของเขาก็คือไปทำลายหุ่นยนต์ครับกับทีมงานทั้งหลาย มีอยู่ครั้งหนึ่งครับกำลังจะทำลายหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็ร้องเหมือนกับเป็นคนเลยนะครับ ลูกน้องของโจชัวไม่กล้าทำโจชัวก็เลยตัดสายไฟทิ้งซะ แล้วก็บอกลูกน้องว่ามันไม่มีชีวิตจิตใจ มันเป็นโปรแกรม โอ้โห และคำพูดนี้จะมาทิ่มแทงโจชัวในทีหลังนะครับ พอดูถึงตอนนี้ผมนึกถึงเรื่องสั้นในแนว robot ของไอแซค อาซิมอฟ บิดาของไซไฟแนว robot หรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ มีเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งครับ ก็พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับ bot ที่เป็นสุนัขเลี้ยง เป็นสุนัขสัตว์เลี้ยง พ่อก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้ว ต้องไปหาสุนัขจริงๆมาให้ลูกเราเลี้ยงดีกว่า เสียเงินเสียทองมาตั้งเยอะเด็กไม่ยอมครับ บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับ ก็อยู่กับสุนัขตัวเนี้ยพอแล้วไม่อยากจะได้อะไรอีกนะครับพ่อก็บอกว่ามันไม่มีชีวิตจิตใจลูก มันใส่โปรแกรมมา ความรักที่เจ้าสุนัขตัวเนี้ยมีให้ลูกเนี่ยมันไม่เป็นจริง มันไม่ใช่ของจริง มันคือ เอ ไอ เด็กก็เลยย้อนถามพ่อครับ บอกว่าอ้าวแล้วความรักที่ผมมีให้กับเขาล่ะ เป็นของปลอมด้วยเหรอพ่อ โอ้โห พ่อเลย อึ้งเลยนะครับ นี่แหละครับ และคำพูดนี้ของโจชัวจะมาทิ่มแทงโจชัวที่หลังครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ถ้าเราพูดถึงหนังแนวไซไฟเนี่ย โอ้โห พวก ซี จี ไอ พวกเอฟเฟกต์ทั้งหลายเนี่ยต้องสุดยอด หนังเรื่องนี้ลงทุนไม่เยอะ แต่ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกดอลลาร์ทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยมีบริษัท ไอ แอล เอ็ม หรือ Industrial Light and Magic ที่เป็นเจ้าประจำนะครับ ในการทำ Special Effects แล้วก็ ซี จี ไอ ให้กับ Star Wars มาแทบจะทุกภาคมาดำเนินการด้วยเลยทำให้แบบสุดยอดและยังไม่พอนะครับ มีทีมงานของไทยเนี่ย สี่ร้อย กว่าชีวิตเข้าไปร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตอน End Title End Credit เนี่ยนะครับ ชื่อคนไทยขึ้นมาเต็มเลยครับ แล้วก็โอ้โหหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในกรุงเทพในภาคกลางที่หนังเรื่องนี้เอา location มาลงกันเต็มที่เลยนะครับ โอ้โห นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ดีไม่ดีอาจจะเกิดกระแสทำให้คนอยากจะมาดูว่า เฮ้ย ฉากไหนวะที่ถ่ายทำในเมืองไทยนะครับ แล้วที่ต้องปรบมือชมเชยเลยนะครับ ก็คือเด็กน้อยที่เป็น robot เนี่ยที่มีชื่อว่าอัลฟี่เนี่ยนะครับนำแสดงโดยแมดเดลีนยูน่าวอยเลสโอ้โห เธอเล่นได้ดีจริงๆนะครับ หลายคนดูแล้วเนี่ยโอ้โห น้ำตาไหลซาบซึ้งจริงๆนะครับ เป็นหนังแนวไซไฟแต่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ พอดูหนังจบแล้วเนี่ยต้องมาถามกับตัวเองว่าระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์เนี่ยใครมันเลวกว่ากันนะครับ ใครที่ชื่นชอบหนังแนวไซไฟห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เรื่องนี้ T-Talk ให้ไปเลย B บวกครับ